มาครับพี่น้องหลังจากที่เราเดินเข้ามานี่เนาะทางเข้ามาจากนี้ลง รถมีรถตู้รถเฮียงกับเขามาอย่างนี้เนาะครับพี่น้องแท็กซี่แล้วนี่เนาะมาจอดแล้วก็เดินเข้ามานี่ แล้วก็มาซื้อตั๋วอยู่นี่เนาะครับพี่น้องเนาะ อันนี้สถานีกลาง หัวลำโพงเนาะครับพี่น้องเนาะสิไปด่านคลองลึกครับพี่น้อง เนาะนี่เรามาซื้อตั๋วอยู่หม่องนี้เสร็จแล้ว เพราะว่ารถไฟจะออกตีห้าห้าสิบห้าครับพี่น้อง เราก็ย่างเขาล็อกนี่ครับพี่น้องซื้อตั๋วแล้วก็ย่างมาล็อกนี่ครับพี่น้อง หัวลำโพงเนาะครับพี่น้องย่างมาล็อก ล็อกนี่ นี่ ครับพี่น้อง ชาน ชานชาลาที่สี่เนาะครับพี่น้องอันนี้ชานชาลาที่สี่บ่แม่นเนาะนี่ ที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกครับพี่น้อง เราก็เลือกเนาะอันนี้มีสามสี่ห้าหกอันนี้ชานชาลาที่หกแล้วก็ที่เจ็ดครับพี่น้อง เราก็เข้ามานี่ ด่านคลองลึกเนาะมันสิมาชาน ชาลาที่หกครับพี่น้อง นี่บ้านคลองลึกเนาะ นี่ครับพี่น้องตีห้าห้าสิบห้าครับพี่น้อง อันนี้ เราสิไปกับรถไฟคันนี้ครับพี่น้อง ตอนนี้มันก็ เช้าๆแน่ครับพี่น้องคนบ่ค่อยมีแต่รถมันออกเช้าเนาะคันนี้เนาะตีห้าห้าสิบห้าตัวนี้นาฬิกาเฮาก็ ตีห้า น้อยๆครับพี่น้องตีห้า สิบ สิบห้านาทีเหลืออีกหลายครับพี่น้องนี่ เนาะ แต่ว่ารถยังบ่ทันเดินเปิดเดินซ้ำครับพี่น้อง เนาะเราก็สิมาถ่ายรีวิวไปก่อนเนาะผู้ใด อยากติดตามอยากอันนั้นก็มาอันนั้นนำเนาะครับพี่น้องชานชาลาที่หกที่เจ็ดเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิสามารถซื้อตั๋วขึ้นมาได้ก็มาขึ้นอยู่หม้องนี้เลยครับพี่น้อง ขึ้น ขึ้นนี่แล้วก็ ไปครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายครับพี่น้องสามารถซื้อตั๋วแล้วก็สามารถเลือกหม้องที่นั่งครับพี่น้องว่าสินั่งฝั่งใดมันสิมีฝั่ง ซ้ายฝั่งขวาเนาะฝั่งมีแดดร้อนหรือบ่แดดบ่ร้อนครับพี่น้องเราก็สามารถนั่งได้ครับพี่น้อง อันนี้ก็คือนี่แหละเอามารีวิวให้เบิ่งตาม อันนั้นเนาะบ่มีหยังหลายครับพี่น้องนี่ นี่มันก็สิยาวไปฮอดพุ่นเนาะถ่ายหลายก็ว่าหลายอีกถ่ายน้อยก็ว่าน้อยอีกครับพี่น้องแต่ว่าคน ก็ขึ้นไปเลาะก็มีหลายอยู่ได้ครับพี่น้องแต่ว่าเราบ่ทันขึ้นเนาะอย่ามันร้อน คือมันสิร้อนนี่ครับพี่น้องนี่บ่ทันได้ไปจองตั๋วจองหยังนำเขา ผมบ่ทันได้ขึ้นไปหรอกแต่ว่าซื้อตั๋วไว้เรียบร้อย ที่ว่าเขาคนเขาขึ้นแล้วก็คือไป ไปหาน่ะเนาะครับพี่น้องไปหาจองที่นั่งที่หยังครับพี่น้อง จองที่จองอะไรไว้ครับพี่น้องมันก็สิมีหม้องนั่ง ที่นั่งมันจะมีสองฝั่งเนาะแต่เราก็ไม่ยังไม่เคยขึ้นเนาะที่นั่งจะมีสองฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวา คือเราต้องเลือกที่นั่งว่าเราจะนั่งฝั่งไหน เนาะนี่ตามเบิ่ง นี่คือด่านคลองลึกเนาะมันมีกี่ตู้เราก็ไม่รู้เหมือนกันหนึ่ง หนึ่งตู้สองตู้สามตู้สี่ตู้ ห้าตู้หกตู้เนาะ อยู่ในนี้มันจะมีหกตู้ประมาณหกตู้ครับพี่น้อง นี่ หกตู้ แต่บรรทุกคนได้จักคนเราก็บ่ฮู้คือกันนี่กรุงเทพด่านพรมแดน คลองลึกครับพี่น้องมันสิเขียนบอกเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่บช บชสจุดหนึ่งสามสามแปดครับพี่น้องทับสาม นี่ประตูทางขึ้นลงครับพี่น้องจะเป็นแบบนี้เนาะรถเมล์แบบธรรมดานั่งกันชมวิวแบบ บ่มีหยังอ่ะไปพี่น้องก็สิขอกราบลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อครับพี่น้องนี่ให้มาเบิ่งคร่าวๆครับพี่น้องนี่ก็บ่ทันเคยขึ้นเคยมาคือกันอ่ะไปแล้วครับพี่น้องขอกราบสวัสดีฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนำเด้อครับพี่น้องฝากคอมเมนต์สิได้เป็นกำลังใจเพื่อถ่ายคลิปอีกต่อไปครับพี่น้องไปแล้วครับพี่น้อง